กับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม 100 Years 100 ปี Life Simulator นะครับผม เกมนี้นะครับผมดูจากชื่อแล้วนะครับผม <laughs> ก็เป็นเกมที่ว่าเราต้องใช้ชีวิตภายใน 100 ปีนะครับผม เป็นการจำลองนะครับ Life Simulator อย่างที่เขาบอกนะครับ คราวนี้นะครับผมเราก็กลับมาอยู่ในเกม mobile กันอีกครั้งนะครับผมก็ <laughs> เดี๋ยว เริ่มมาก็เป็นอสุจิเลยอะ โอ้มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเป็นตัวแค่นี้นะครับผม เริ่มแบบว่าจากศูนย์เลย เริ่มจากแบบว่าเรายังไม่มีชีวิตเลยอะเราเป็นแค่ไอตัว <laughs> เออโอเคต้องกดคำว่า birth นะครับผม เออกดไป โอ้โห โอ้โห ผมรู้แล้ว อันนี้คืออะไรนะ คล้ายๆกับไอเกมนั้นเลยนะที่ผมเคยเล่นไปอ่ะ โอเค เราต้อง ทำยังไงอ่ะ มันมีให้เราเลือกระดับความแรงด้วยนะครับ เราสามารถเลือกได้ ผมลองกดแถวๆสีแดงดูแล้วกัน อ๋อได้สีเหลืองแทนโอ้ ผมเข้าใจแล้ว เราต้องตีไข่มันให้แตกนะ <laughs> เอาไป สีแดง perfect ไปเลยลด70เรียบร้อย โอ้โห มีเลือกเด็กด้วย เลือกหน้าตาตอนเกิดด้วย โอ้โห สามารถเลือกได้ก็ดีดิ ใครมันจะเลือกได้วะในชีวิตจริงเนี่ย งั้นก็คนนี้แล้วกัน คนแรกไปเลย โอ้โห เกิดมาเป็นไอเด็กน้อย ตั้งชื่อตัวเอง เราต้องตั้งชื่อตัวเองนะครับ เออ ชื่อว่าอะไรดีวะ เรื่องชื่อนี่มันค่อนข้างนานนะ เพราะว่าการตั้งชื่อแบบไทยๆก็ดีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นผมว่าผมนึกชื่อออกแล้วแหละ ผมจะตั้งชื่อเขาว่า โอเคครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ไปเลยแล้วกัน โอเค เราก็คานมาที่เลขหนึ่งนะครับ โอ้โห เราอ๋อเป็นปีแรกนะครับผม เป็นอายุประมาณสัก1 ขวบนะครับ เออ โอเค อุ้ย มาแล้วครับผม จังหวะนี้ โอ้โห มีคุณพ่อคุณแม่นั่งดูอะไรอยู่ เอ้ย คุณพ่อตบมือด้วยเออ เก่งมากเลยลูก <laughs> ว้าว ลูกเก่งมากเลย ลูกเกิดมาได้ไงเนี่ย เขาให้เลือกนะครับผมสองคนนี้ระหว่างแม่กับพ่อนะครับผม ผมเลือกใครดีวะ เลือกแม่ดีไหมเนี่ย เลือกแม่แล้วกัน <laughs> มาหาแม่สิลูกมานี่สิ อีนี่เรียบร้อยครับ ขึ้นมา <laughs> What the fuck โอ้ดูดนม <laughs> ผมไม่คิดว่ามันจะเปิดขนาดนี้ <laughs> พ่อทำหน้าเลยเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้พ่อมองแบบมองแรงเลยอะเมื่อกี้พ่อมองแบบอ๋อโอ้โหไอเด็กเหี้ยอะไรประมาณนี้ครับ โอเค มาต่อไปปีที่2แล้ว โอ้โห ด้านซ้ายก็มีปลาลูกบาสต่อไปก็มาเป็นเยียที่2นะครับผม ปีที่2โอเค อ๋อ เราต้องคลานนะครับผม เราต้องคลานไปหาแม่นะครับผม ถ้าเกิดเราอะเออ ฮะ อ้าวโอเคถ้าเกิดเราคานไปชนมันก็จะเฟลนะครับผมเราต้องค่อยๆคานไป เราต้องฝึกคานเหรอเนี่ยโอ้โหตอนเด็กๆใครๆก็ต้องฝึกนะครับไปเลยไปหาแม่สิ เรียบร้อยแม่นายคงจะดีใจมากเลยนะประยุทธ์ โอเค ต่อไปนะครับผมเป็นโอ้เราตอนนี้เราโตขึ้นแล้วนะครับผมโตขึ้นมานิดนึงนะครับอายุ3 ขวบนะก็ถือว่าโตไหมก็ยังเด็กอยู่ดีนะ โอ้มาแล้วโอ้โหคานไปไหนลูก ต้องการอะไรอ๋ออันนี้คือให้เรา เลือกของเล่นนะครับผมเราจะเลือกเป็นแจกันหรือว่าเลือกเป็นอัศวินนะครับผม อัศวินมันดูเก่าไปแล้วอะยังไงนะเลือกแจกันยังดีกว่าไหมเนี่ย คนมันชอบอะไรของกับเก่าๆแก่ๆนะเอ้ยอ้าวยกไปเล่นเฉยเลยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น <laughs> เดี๋ยว แล้วพ่อเดินออกมาทำไมพ่อลูกกำลังเล่นของเล่นอยู่โอ้โหเรียบร้อยเลย ไอเด็กเหี้ย โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้นะครับผมเรา โอ้เมื่อกี้นะครับผมเราหยิบแจกันทีเดียวนะพ่อมันเดินออกมาเลยเริ่มมาสะดุดแจกันเรานะฮะเพื่ออะไรวะ <laughs> มันก็เลือกเป็นอัศวินแล้วกันนะครับ เรามาดูกัน ยังไงต่อคราวนี้พ่อมันจะเดินออกมา เขย่าเล่น พ่อเดินออกมาครับ <laughs> อ้าวว่าไงลูก ลูกทำของเล่นพังอีกแล้วใช่ไหม อย่าตีดูเลยนะพ่อ มองหน้ากันเหมือนแบบ <laughs> อะไรวะ ลูกทำของเล่นพ่อพัง <laughs> อย่าบอกว่าพ่อของเล่นนะของพ่อสมัยเด็กอ่ะโอ้โหโอเคตอนนี้เรา โตขึ้นแล้วนะผมเราอายุ5 ขวบแล้วจัดไปเลย มันเป็นเวลาตอนเที่ยง มีคนนั่งอยู่ข้างหลัง ว่าไงจ๊ะ อ๋อเขาถามว่าเราจะชวนเธอไปกินข้าวด้วยกันไหมกากินคนเดียว ถ้าชวนไปล่ะ นี่เธอไปด้วยกันไหมล่ะ <laughs> มีตบมือด้วย อ๋อได้กินด้วยกันนะครับโอ้โห นายน้ำเท่จริงๆเลยประยุทธ์โอ้โหผ่านเลยผมอยากรู้ว่ามันกลับไปได้ไหมอ่ะกินข้าวเสร็จปุ๊บอายุ6 ขวบเลยนะครับโคตรไวเลย ไปเลยโอ้โหรู้สึกจะโดนแม่บ่นนะครับ โอ้โห นี่ห้องส้วมหรืออะไรวะเนี่ย ไปทำอะไรมาวะเนี่ยดูดิโอ้โหถูเลยถูเลย ถูเลยเดี๋ยวแม่บ่นไม่ได้ ต้องถูไปเรื่อยๆนะครับโคตรเละเลยอะไปทำอะไรมาวะถูเลยถูเลยเราต้องการ perfect 100% นะครับดูดิมันจะได้อะไรป่ะ ถ้าไม่ได้อะไรนี่ผมต่อยแม่เลยอะ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับ 100% กดดัน ยังไงเอ่ยแม่จะว่าไงดีใจไหมอ่ะ โอเคถูห้องน้ำเสร็จ7 ขวบเลยครับโคตรไวเลย ถูห้องน้ำเสร็จปุ๊บเวลาผ่านไปปีหนึ่งครับ โอเคดูเหมือนด่านต่อไปเราจะมาตั้งแคมป์อยู่กับครอบครัวหรือเปล่าเออใช่เว้ยโอ้โหพ่อกำลังนั่งทำอะไรอยู่วะ เดี๋ยว นั่นข้างหน้ามีโอ้โห มีกลุ่มเด็กน้อยนะครับผมเราจะไปช่วยเขาดีหรือว่าจะไปตกปลาดี ก็อยากจะเข้าร่วมอยู่นะแต่ สำหรับฉันแล้วอ่ะฉันไปตกปลาสักคนเดียวจะดีกว่านะขอเบียวหน่อย นะครับเราตกปลาแม่งเลยดูซิได้อะไรป่ะ โอ้โห <laughs> มีคนมองอยู่ป่ะวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนจะได้ปลาหนึ่งตัว ตกมันขึ้นมาตกมันขึ้นมา เยี่ยมมาก นี่ครับได้ปลาหนึ่งตัว เป็นไงล่ะชอบใจไหมล่ะ โอเค ตกปลาปุ๊บผ่านเลยครับ เรียบร้อยครับมีกล่องของขวัญด้วย ไม่เอาอ่ะขอโทษทีนะโอเคต่อไปนะครับเหมือนเราจะเล่นกับเพื่อนเรานะครับ เขาให้เราแท็กเพื่อนนะครับเราต้อง วิ่งไล่จับเพื่อนเหรอโอเค ได้หนึ่งคนสองสามได้สองแล้วครับ จังหวะนี้ อีกคนนึงมานี่มานี่จะไปไหน มานี่ เอ้ยโหวิ่งเร็วอย่างเนี้ยวิ่งไม่ทันเลย เฮ้ยได้แล้วครับนี่อีกคนพอดีครับสี่คนเรียบร้อย บอกแล้วว่าเป็น นักวิ่งมาก่อนบอกเลยโอเคด่านต่อไป9 ขวบโอ้นั่งอยู่ในห้องคนเดียว ทำอะไรเอ่ยจะเป็นช่วงฮาโลวีนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมีให้เลือกกล้วย <laughs> กับตัวตลกนะ ตัวตลกดีไหมอะ เฮ้ยเย็ดแค่โคตรเท่เลยโจ๊กเกอร์โอ้โห ไปแล้วนะครับจังหวะนี้ เข้ากับเทศกาลพอดีเลยโอ้ถ้าเราเลือกกล้วยไปนี่เป็นไงวะเนี่ย <laughs> ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันย้อนไปเลือกได้ไหมเอ้ย เดี๋ยวแบทแมน แบทแมนมาได้ยังไงโอ้โห fail ด้วยโอ้โหผมนึกว่าจะผ่านนะครับเลือกเป็นตัวตลกดันโดนแบทแมนกระโดดกอดเมื่อกี้โอ้โหเอาไปกล้วยไปเลย <laughs> เฮ้ยน่ารักดีว่ะไปเลยโอ้โหมันไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนเลยอ่ะ อ๋อเพื่อนแม่งแบบใส่แต่งตัวแบบ คนละแบบเลยไอ้นี่แม่งมาเป็นกล้วยอันใหญ่ๆ <laughs> ดูดิ โอเคเดินอยู่แล้วไงต่อ โอ้ เราให้เราเลือกว่า Spooky House กับ Nice House นะครับผม Spooky House ก็คือบ้านผีสิงอะไรอย่างนี้นะครับ Nice House ก็คือบ้านธรรมดา เป็นผมนะครับ Spooky House นี่ไม่ต้องห่วงไปเลยอย่ารอช้าถ้ามีก็ต้องรีบเข้ามันสนุกมาก <laughs> เดี๋ยว โอ้ได้ลูกอมมาด้วยครับโอ้โหนึกว่าจะมีอะไร น่ะเรียบร้อยครับถ้าเลือก Nice House นี่เป็นไงวะโอเคต่อไปแล้วตอนนี้เราอายุ10 ขวบแล้วนะครับ ผมอยากรู้ว่าเฮ้ยโอ้โหอยู่ในสระน้ำว่ายน้ำกับพ่อนะครับผมกำลังฝึกว่ายน้ำอยู่จังหวะนี้เอ้ยโอ้โหใครวะแม่งตัวโคตรเล็กเลย <laughs> เหมือนจะมีเด็กที่ไหนไม่รู้ครับว่ายน้ำโคตรเก่งเลยเขาถามว่าให้เราฝึกต่อหรือเราจะพร้อมแล้วอ่ะโอ้ระดับนี้แล้วอย่าเป็นน้อยหน้าดิโอ้โหพร้อมไปเลย <laughs> เอาจมน้ำ <laughs> ไหวไหมลูก โอ้ยดีพ่อช่วยไว้โอ้โหบอกแล้วอย่าเป็นน้อยหน้าเด็กเรายังว่ายน้ำไม่เป็นนะเราคงต้อง keep training ไปก่อนเราต้องฝึกไปก่อนอดเปรี้ยวกินหวาน1 ชั่วโมง หลังจากนั้นโอเค อะว่ายได้รวดเร็วเลยเดี๋ยวมันไวไปเปล่าแต่ฝึกว่ายน้ำแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับผมมันไม่ได้ยากเลยนะ โอ้ว่าไงลูกมาช่วยพ่อล้างรถหน่อยสิ อ๋อได้เลยครับพ่อโอเคเราต้องมาช่วยพ่อล้างโอ้โห พ่อเอารถไปทำอะไรมาวะเนี่ย ดูคราบดิโอ้โห มีแต่สีไปลุยที่ไหนมาวะเนี่ยไปลุยอะไรที่ไหนมาแล้วตกมาเป็นภาระของลูกเนี่ยเห็นปะลูกเหนื่อยไหมพ่อไป เราไปก็ next เลยอีกด้านหนึ่งเลยครับโอ้โหใครมาเขียนรถพ่อวะเนี่ยอย่าให้รู้นะ ผมว่าพ่อไม่ได้ไปลุยอะไรที่ไหนมาแล้วพ่อต้องไปมีเรื่องกับใครแน่เลยเนี่ยดูดิไปฉีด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 ล้างอัดฉีดโอเค เรียบร้อยครับโอ้โห perfect ไปเลย done เย่ล้างรถเสร็จปุ๊บอายุ13 ขวบ เย่ล้างรถเสร็จปุ๊บอายุ12เลยนะครับผมไวมากล้างรถปุ๊บผ่านไปปีหนึ่งอ๋อตอนนี้เรามาอยู่ที่โบสถ์นะครับผมโบสถ์ <laughs> อยู่ก็มีคำถามนี้เด้งขึ้นมา มันจะมีใครบ้าบอกว่าแบบเดินเข้าไปโบสถ์แล้วก็แบบอยู่ๆไปพูดว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง <laughs> ลองดูแล้วกัน <laughs> โอ้โหพูดทีแม่ง โบสถ์สั่นเลยโอ้โห แผ่นดินไหว <laughs> มัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเป็นไงล่ะ ประยุทธ์แล้วมันผ่านด้วยนะประเด็น <laughs> ผมก็นึกว่ามันเฟลเมื่อกี้ โอ้โหอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยโอ้โหแปลงร่างแล้วจังหวะนี้ ดูเท่ขึ้นมาเลยอ่ะโอเคเดินเข้ามา รู้สึกจะเป็นในโรงเรียนนะครับผม ยังไงเอ่ย มีคนกำลังยืนคุยกันว่าไงเพื่อนอ้าวอ้าวอ้าวเล่นแบบนี้ถ้ามันเอาคืนได้นี่ จัดไปเลยกลัวอะไรต่อยแม่งเลย หนึ่งที เอาคืนไป นี่ครับเราต้องต่อยไปดิ perfect เรียบร้อยครับโอ้โห ล่วงไปเลยเป็นไงอย่ามาท้า อย่ามาซ่าแถวนี้ดูด้วยใครใหญ่ <laughs> โอ้โห โอ้โห แล้วได้แฟนมาหนึ่งคน โคตรเจ๋ง นายนี่มันแก๊งสเตอร์จริงๆเลยว่ะเพื่อน โอเค เราต้องไปหาแฟนของเรานะครับ เราต้องเดินไป ถ้าเกิดเราเดินไปชนไปไงวะ อุ๊ย ขอโทษที <laughs> ล่วงเลย เดี๋ยวเดินชนไอ้นี่ <laughs> วิ่งเล่นทำไม โอเค ไอ้นี่ก็อีกคน ไอ้นี่ก็วิ่งเล่นอีกคน มา วิ่งเล่นเอาโอ้โห โอ้โห มันจุกเว้ย เดี๋ยวมาวิ่งเล่นทำไม <laughs> โอ้ยคนอีกเราเนี่ยโอ้โห เข้ากำแพงเลย โอเค ฉันมาแล้ว ว่าไง เรียบร้อยครับ อุ้ย เหมือนแฟนเราจะเขินนะครับ อุ้ย เราลุกแฟนแล้ว โอ้ my god โอ้โห ดีใจปะล่ะ ไอ้ประยุทธ์นี่มันไม่ธรรมดาจริง อ๋อนอนอยู่นะครับ ตอนนี้นอนอยู่แล้วก็ตื่นขึ้นมา ไปโรงเรียนหรือว่าไม่ไปโรงเรียน ส่วนคนส่วนใหญ่นะครับผม 80% นะ ถ้าในชีวิตจริงมันทำได้นะครับผม ไม่ไปโรงเรียนยังจะดีกว่านะ <laughs> skip school ครับ แล้วก็ไปเดินเล่นกับเพื่อนหรือเปล่า เพื่อนรออยู่น่ะ ไปเลย นี่ hello นี่ก็แฟนเรา ใช่ไหมเนี่ย หน้าตาเหมือนกัน ใช่แหละ วิ่งไปไหนอ่ะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ให้นอนอยู่บ้านไม่ใช่ไปเที่ยวเล่น โอ้โห เรียบร้อยเลย โอ้โห นายมันเด็กเหี้ยจริงๆเลย โอเค ตอนที่เราอายุ 16 แล้ว เรามาเที่ยวในป่ากับเพื่อนนะครับผม เมื่อกี้ มันต่อ เหตุการณ์มันต่อจากเมื่อกี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ โอเค มันมีแม่น้ำอยู่ แต่เหวมันโคตรสูงเลย <laughs> กระโดดไปไม่ตายเหรอวะ เราอยู่กับแฟนเราสองคนนะครับ แล้วก็ถามว่าจะกระโดดหรือว่าจะไม่กระโดด ในช่วงเวลาอันโรแมนติกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ไม่กระโดดจะดีกว่านะ อ้าว หน้าหงอยเลย <laughs> แฟนที่ไม่กระโดดน้ำ น่าสงสารว่ะ <laughs> ไปเลยกระโดดเลย รออะไร <laughs> เดี๋ยวกระโดดคู่กัน โอ้ เป็นไงล่ะ โคตรเท่ มีภาพสโลว์ให้ด้วยเมื่อกี้ โอ้โห ดีใจจัด <laughs> โอเค แปลงร่าง มาสค์ไรเดอร์เข้าสิง โอ้ เราโตแล้วนะครับผม อายุ 20 แล้ว โอ้ ทำไมอายุ 20 มันยังกะ ทำไมอายุ 20 มันเหมือนเป็นนักเล่นกล้ามเลยวะ <laughs> ตัวอย่างใหญ่เลย ทำอะไรวะ อ๋อ นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ อ๋อ โอเค แล้ว เอ้ย โอ้โห มีให้เลือกเลย มีให้เลือกว่าเราจะเป็นแฟนกับใคร <laughs> ไอตัวข้างหลังนี่มันอะไร <laughs> เดี๋ยวนะ ขอกดกากบาทก่อนนะ โอเค อลิส โอ้ โอเคกากบาทไว้ก่อน นี่เป็นไรคนเนี้ย ชื่อซากุระ สวยที่สุดแล้ว <laughs> เออเฮ้ยแต่คนข้างหลังน่ารักอะผมขอเลือกคนข้างหลังได้ไหมอะคนเนี้ย โอ้เฉาเฉาโอ้โหชื่อมาเป็นเฉาดีมาเลยนะครับโอ้โหจัดไปเลย Are you sure <laughs> คุณแน่ใจหรือเปล่า เออโอเค เมื่อกี้ถ้าเลือกลิงไปจะเป็นไงวะมีตอนนี้อายุ21นะครับผม โอเคเรามาเที่ยวกับแฟนเราที่แมคโดนัลล์นะครับโอ้โหอ๋อโอเค
Armanagar. Ele.
ทำกิจกรรมสังสรรค์กัน
Huh?
อะ
Rupo.
เดี๋ยวเดินเข้าไปร้านเพชรทำไมล่ะโอ้สงสัยอยากจะได้แหวนซะแล้ว
Rupo.
เขาให้เราเลือกว่าเราจะซื้อแหวนราคา100ดอลหรือว่า20,000ดอลนะครับผมอยากกดซื้อ20,000ดอลดูว่ามันเป็นไงแต่มันซื้อไม่ได้นะครับเพราะเราไม่มีตังค์พออ่ะงั้นเราคงต้อง <laughs> กดซื้อก่อนนะครับผมอัน100 ดอล
Ah, Brangar.
ไม่ดีใจเลยเหรอได้แหวน
Ufaha.
อ้าว ไปไหนอ่ะ อุตส่าห์จะซื้อแหวนให้โอ้โห ต่อไป โอเคมันอยู่ที่ไหนวะ เดี๋ยวนะเราเหมือนเราจะทักแชทเข้าไปนะครับ Hi yo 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 hello ทักไปแล้วดูเหมือนเขาจะไม่ตอบอะไรสักคำเลยหรือเปล่านะดูทรงแล้วต้องไปง้อนะครับ เราจะเลือกคำว่า what's up กับ how are you นะครับผม how are you มันดูธรรมดาไปนะครับผม what's up ไปดีกว่าให้ถามให้บอกว่าตอบหน่อยสิกับแบบ คุยกับฉันหน่อย talk to me please ดีกว่าแล้วกัน get lost <laughs> โคตรแรง ยันแค่ โอ้ยปาโทรศัพท์ทิ้งด้วย โอ้โห Oh my god ถ้ากดจำเป็นไงอ่ะ เฮ้ยเอาจริงอี โอ้โห กระโดดฆ่าตัวตายอย่าบอกนะ actually jump call her โอ้โอเคครับมันก็อาจจะเป็นการง้ออีกแบบหนึ่งนะครับ เอาเว้ยอ่ะเราให้โอกาสเขาก่อนนะครับ ลองโทรไปหาเธอลองโทรไปหาเขาดูสิ อ่ะ หันไปมองอะไรเอ่ย โอเคครับ นี่คือโทรศัพท์ที่เราปา อ๋อ
Hey hey.
ฮะ
Woohoo!
โอ้สรุปคือเราไม่ได้กระโดดไปโอ้โหถ้ากระโดดไปนี่ผมว่าเกมน่าจะจบอะผมว่านะดูทรงแล้วอะ <laughs> โอเคครับเราก็กลับมา happy กันเหมือนเดิมโอ้โหเฮ้ยโหรถสปอร์ตโคตรเท่เลย อ้าวเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวจะไปกันอย่างนี้เลย เกิน โอ้โห ทิ้งเราแล้วเหรอ ร้องไห้ ร้องไห้เลย กด cry ไปเลยครับ หางานทำสิ รออะไร อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกกัน ฆ่าตัวตายเหรอ โอ้ ไปหางานทำสิรออะไรอ่ะ เออ find a job โอเค เราทำงานนะครับ แล้วเราดูเหมือนจะเสิร์ฟกาแฟให้กับ ผู้จัดการอุ้ยผู้จัดการสวยดีนะเนี่ย ไม่อร่อยเลย <laughs> โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ต่อยแม่งเลย <laughs> โอ้ยโคตรโหดเลย เอาตายเลย โอเคครับ เรามาพอก่อนแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผม พอก่อนนะครับผม part นี้นะ เพราะว่ามันมีหลายเส้นทางเหลือเกินนะครับ มี2เส้นทางเลยอ่ะ โอ้โห งั้นวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เรามาต่อกัน part หน้านะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ